สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนพอก็ได้พ่อหวัน tks พี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องพ่อหวัน tks ด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อหวัน และช่องน้องนัดแมนน้องนัดพ่อหวันแม่หน่อย อยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆ
สบายดีจ้าพี่น้องเว้า <laughs> คือบ่แพนกัน
ยามแลงสบายดียามแลงพี่น้องว่าแค่น
สบายดีพี่น้องความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีนะพี่น้องเด้อ
ให้
สาธุ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่แฟน พาเพื่อนด้วยนะจ้าแล้วก็บ่แฟนสาวนุก
พาเพิ่น
มื้อนี้สิพาว่าแพนให้ว่าแพนพาไปตลาดพี่น้องไปบ่เลาะเบิ่งตลาดแลงเซโนไปว่าแพนไป
ไป
ไปเจอกันตลาดแลงนะพี่น้องเลาะเบิ่งจักสิได้หยังล่ะแม่น้อยให้เงิน 30,000 กีบไป
เดี๋ยวซื้อแนวมาเฮ็ดกินแรงนะ
แล้วก็
ซื้อ
สิไปหาเลาะซื้อมันซื้อเผือกมาหมกกินตอนแลงๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย
ไก่มาไว้ลาบเด้อ
โอเคไปกันนะพ่อแพน ให้พ่อแพนเป็นโชเฟอร์รถพี่น้อง กำลังเอารถออกมาแล้วพ่อแพนก็ได้ เพราะว่าเป็นมือกลองให้พ่อแพนเป็นโชเฟอร์รถ โอ้ยผมเอามาเลย ไป เดี๋ยวเราออกจากบ้านมาวัดกัน ชมบรรยากาศ โอ้มันขี่รถหนาวเนาะ บรรยากาศเซโน ก่อนวัด เดี๋ยว ทางแดงเซโนอะไรครับนี่บกสเซโนคือเซโน ผ่านปิ้งไก่พี่น้อง ไป เลี้ยวเข้าไปทางปิ้งไก่ ประมาณ50กว่าหาดพี่น้อง พอจะมืดๆนะพี่น้องเนี่ย แรกๆ
หลายอยู่ไกล
ฮะ
ไกลที่
ประมาณ50หาดพี่น้องตอนนี้กำลังสตกเด่นพี่น้อง ไปตลาดลาตีเซโน ตอนนี้ คนยังพันบาทแม่ค้ากำลังทยอยมา สวนเซโน ทางขวามือเข้าไปสวรรณเขตพี่น้อง สวรรณเขต เลี้ยวซ้ายเข้าไปเข้าในเมืองเซโนพี่น้องนี่ตลาดจีนเซโนตลาด เซโน นี่คือตลาด เซโนยามมื้อแลง อ๋อในเมือง ในเมืองเซโน ฮอดไฟแดงนี่พี่น้อง ไฟแดงก็มีหรอก ตะกี้มีไฟแดงเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเอาไฟแดงออกแล้วเปลี่ยน ขวามือก็ไปปักเซ ซ้ายมือก็ไปทางเลขเก้าพี่น้องเวียดนาม ลาวบาว ฮอดตลาดแลง เอามาแล้ว ฮอดตลาดแลงแหละ ไปตลาดไหว้ก่อนเฮาบ่จักมาแฟน ตลาดแลงครับ ไหว้ก่อนบ่จัก ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง เขาตลาดเพราะว่าก็ใส่บ่แฟนเป็นมือกลองแล้วพี่น้องเด้อ ฮอดแล้วพี่น้อง
ตามพ่อวันไปได้พี่น้อง เพิ่นจะไปซื้ออย่างพี่น้องมื้อนี้ ในไอเดียเพิ่น อ๋อพี่น้องคนหลายฮะพี่น้องโห เพียบเลยคน อันนี้จะเป็นตลาดแลงนะพี่น้องเด้อเมืองเซโน เอาตามพ่อวันไปเด้อพี่น้องเด้อ คันมีเสียงเพลงก็ขอโทษขออภัยล่ะพี่น้อง ว่า พี่น้องตามพ่อวันไปพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลัง เห็ด
อ่อนนี่
อันนี้เห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อ
ขายตัวไหนกล่องอะไรนี่ กล่อง10,000
แม่ค้า พี่น้องดูปลาพี่น้อง พวงคือได้ปลานี่ได้
อันนั้นปล
พวงละ10,000ไอ้
าไปสั่งกันนี่ปลา
อ๋อ
ปลาเซเกงกอกได้ปลากระบุกปลาตุ่มมันไม่ใหม่ได้
เส้นแกงกอก อันนี้พักสั่ง
สมดังโคม
พักสมลังคม
อันนี้ไม่ยังนี่
ตะกะแตนขัวกว่าตะกะแตน
โซลดา
ตะกะแตนสนดา เจ้าที่สม
โอ้ขักนี่ได้ แต่แซ่บอยู่ พี่น้องตามเป็นไงนะพอถวานเพิ่นย่างมาก็แล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นตลาดแลงนะพี่น้องนะเมืองเซโน เนื้องัว
ฮะ
โล 8,000 นะพี่น้องนี่เพื่อโอ้
เอาไปมกบ่เนาะมกเนาะ
ขักนี่ไหน
เอาในโลนึงเนี่ยนะ
โลละ 8,000 นะพี่น้องเป็นเงินไทยก็
ฮะ
30 บาท
แม่นบ่30 บาท
ประมาณนี้แหละ
เอาหัวใหญ่หัวหน่อยซ้ำนี่เนาะ
พอดีเซะซะเนาะ
ซ้ำมกอ่ะ
อันนี้พระวันเพิ่งเลือกเอาเพื่อ ไปมกกินแรงนะพี่น้อง
มกทิ้งไฟเลย
มกกินน้ำหนาว
กินยำหนาว เผือกวันเท่าไหร่เนี่ยเนาะ โลนึงเลยบ่ โอ้ย หมกพอดีมันอ่อนๆ
มกกินยามหนาวพี่น้อง
โลแล้วบ่เนี่ย
กอดผู้สาวยามฮ้อนอุ่น
<laughs> ไป
พี่น้อง
เอาว่าหัน ตัวเห็นบ่เนี่ยเห็นหน่อยเนาะ
เสือแมวบ่เนี่ย
อันนี้ยังบ่ทันตายนี่นะ
โอ้
ขายจะได้โตเท่าไดนี่ ปลากระหอกจะได้กระเด็นเนาะ กระแต นกเป้าเลย
พี่น้อง
พวง25,000
มีครบหมดเลย พี่น้องมีทั้งกระปูมีทั้งนก
โลนึงมั้น่ะ
โลครึ่ง
ฮะ
พี่น้อง
อะไร10,000เนาะ
10,000
เอา อันนี้ไก่ปลาพี่น้องเนี่ย ไก่ปลา
ไก่
ไก่อยู่ป่า
ไก่อยู่ป่า
ไก่ ตลาดที่พ่อเฒ่า
ไก่อยู่ป่าไก่ป่าตลาด
พี่น้องเพิ่นซื้อนกนี่
นกเดืองบ่นกหยัง
นกเหลืองนกเหลือง
อ่ะ20,000อ่ะ เอาไปลาบใส่หมักปี
พี่น้อง เราจะไปล่าสมัครปีพี่น้องเด้อไปเบิ้ลกันพี่น้องไว้แซ่บซั่นเลย กองเท่าไหร่นี่พี่เฒ่า
5,000
5,000 บาท
โอ้
อันนั้นก็หอยหนึ่งหอยขมบ่
5,000
หอยผมว่า5,000ก็ได้พี่น้อง
เอียนบ่น่ะ
เอียนนะครับ
ท้องตัวไหนน่ะ
20,000
จักโตหั่น
จัก
เรื่องหั่น
โอ้คักเนี่ย
เรื่องหั่นโอ้ยมันพอกระเทินดิแฟนเลยไปพัดเพชรบ่ ตัวหน่อยพุ่น ตัวหน่อยตัวหน่อย ขอบใจขอบใจ
ขอบเข้าใจไหมเท่าเด้อ ไม่เคยอยากขายหมูแดงแล้วมาเมืองเชโนพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เยอะแยะเลยพี่น้องมาเนี่ย พี่น้อง สาวค้าสาวขาย เมืองเซโนพี่น้องเมืองน้ำกันพี่น้อง จะเป็นตลาดแรง
10,000จะได้กินปลา
มก
มก
มกมกผักสะแงงอ๋อผักได้นี่
10,000
โอเคเค็ดคลิปมาพ่อเท่า ผักได้ตัวนี้นี่ มกแต่ผักสะแงงข้างบ้านเลย
ตัวนี้บ่
เอาไอ้นะกล้องนึงเอา
กล่องละ10,000บ่ สองกล่อง30ได้บ่
ได้ได้
ตื้มไปเนี่ยตื้มไปเนี่ย
พี่น้อง ไม่ค่าใจดีได้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งบ่ละสอง
มกสะบักสะแงงพี่น้องเรา รับรองว่าแซ่บแน่นอน
เอากองหนึ่งเด้อเอา แผ่น
เอานี่ใหญ่แล้วนี่
เฮ็ดบุญนะเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเออ
ขอบใจเด้ออยู่ดีไม่แห้งโชคดีนะ
พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ เมนูของป่าพี่น้องเพียบเลยพี่น้องว้าว สุดยอดเลยพี่น้อง มีครบทุกชนิดป่าพี่น้อง เป็นอาหารป่าเลยพี่น้องเด้อ เบิ้งพระวันกำลังเลือกอยู่
ตัวยังนี่นะ
จันพร
อ๋อจันพร
โอ้คักนะจอมพรนะ จอมพรนะพี่น้องตัวนะ เก่าเลยพี่น้องว่า ตาแซ่บใช่พี่น้อง ผักกระดาวกินกับลาบปลาเป้าเลยพี่น้องเด้อ
ที่นั่นนี่นะ
ชิ้นว่าย
เออสดๆได้แม่นเพิ่นเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
โอ้ รวมเบิด50นะรวมแบบอันจุไม่อย่างอ่ะ
เอาซีนมันกับตับให้เราหน่อยนะ
แล้วก็
50,000
คะน้าน้ำอย่างอ่ะ
เอออันนั้นน่ะ
อันนะฮะ
เออ
ข้างหน้าเบิร์ดอะไรมีแต่แบบมีแต่คือ
เออ 3,000 เลือกฮะ พี่น้อง ไม่ค่างามหมดพี่น้อง
50,000
อันนี้เป็นอย่าง60,000
ได้
อันนี้นะ
ได้เออ พี่น้อง 60,000 กีบพี่น้องเป็นเงินไทย200 เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแถมอีก
ไปแถมมาอีกแล้วพี่น้องเด้อ
สีน้ำสีขาวเป็นเลยเนาะ
แม่น
แทนลูกไอ้เสื้ออยู่หันแล้วคน
ของไทยไหม
เด้อพี่น้อง
ออกว่าทั้งปี
เราพาเลาะไปแล้วพี่น้อง คนจะเลาะไปซื้อผักพี่น้อง
เก็บปีหนึ่งสองเถื่อบ่เขาถามเดี๋ยวนี้แหละพุ่นอ่ะเอ้าเฮาว่าคือว่าเก็บแต่2020ยังนะพุ่นน่ะยังบ่ทันได้เก็บเอ้าคือว่าเก็บแต่ชุดหนึ่งเฮาว่า
เอาเบิดโลดค่ะ
2 4 6 5,000นะเบิดค่ะ หกมัด
โอ้จะเอาหลายแค่นี้
โอ้ยมาแกะ
ไปพี่น้องแล้ว
เอามาใส่ตู้เย็นไว้บัดอยากก็แกะกิน ยังได้ดีกว่าโตแกะแล้ว มันบ่ได้เน่า เอาโลด
5,000บ่นี่
เออ5,000ให้ไม่เท่า6,000ก็บ่ให้ดอกให้6,000ก็ได้หกมัด
เดี๋ยวพี่น้อง5,000นะพี่น้องอันนี้
ฮะ
พี่น้อง
เมาของตลาดพี่น้อง
เยอะแยะเลยพี่น้องเอาเบิดทั้ง ตลาดเลยมื้อนี้
เสียงเพลงเสียงเพลง
พี่น้อง ข้าวปุ้นก็งามนะพี่น้องแม่ค้าก็งามพี่น้องมา ซื้อหานี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาแล้ว
มาจากทางไหนนี่
โอ
บ้าน้ไหน มาจากบ้านไหนเนี่ย เมืองเซโปน
พอเท่าเพิ่นจะให้แจกกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำท่วมโอ้เอาสู้สู้สู้
อ๋อ
อาทิตย์หนึงมาชี้เถื่อ โชคมาเนอะ
สู้ๆเด้อพ่อใหญ่ วันนี้อ้อมฮอดน้องแล้วพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอเคพี่น้อง มาทางตลาดประแพท
โอ้เบิดตลาดเลยพระตะวันเอามาเนี่ย ไปมือพี่น้องมาเนี่ย แสงตะเวนกำลังลงพี่น้องงาม งามใช่พี่น้อง
โอเคพี่น้องเดี๋ยวลาคลิปก่อน พี่น้องได้ต่อแฟน
ได้ไปเลยพี่น้องโอ้เบิดตลาดพี่น้องมาเนี่ย
เอาแฟนซื้อ <laughs> โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่ยังพี่น้องเลยพามาแฟนมารอตลาด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัน tks พี่น้องแล้วก็ช่องน้องนัดพอวันหน่อย
บ่แฟนว่าเพื่อนนี่เด้อจ้าแล้วก็บ่แฟนสาวนุกจ้า
โอเคบ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าเจอกัน
บายพี่น้อง